หนี้หรือการขาดสภาพคล่อง วิธีเปลี่ยนความคิดจากคนเป็นหนี้สู่คนมั่งคั่ง หลายคนติดอยู่ในวัฏจักรหนี้ที่ไม่สามารถหลุดออกมาได้ ใช้เงินเดือนชนเดือน บางครั้งเงินไม่พอใช้จนต้องกู้หนี้ยืมสิน สุดท้ายชีวิตหมุนอยู่แต่กับการจ่ายหนี้ แต่ทำไมบางคนถึงสามารถหลุดจากหนี้สินและสร้างความมั่งคั่งได้คำตอบอยู่ที่วิธีคิดเกี่ยวกับเงินค่ะ มีใครเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ทำงานเหนื่อยแทบตายแต่เงินก็ไม่เคยพอ เดือนนี้รับเงินเดือนมายังไม่ทันได้ใช้หนี้เก่าก็มีค่าใช้จ่ายใหม่เพิ่มเข้ามาอีก บัตรเครดิตงวดนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่นะ ค่าเช่าห้องค่าผ่อนรถค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ ไหนจะของที่ซื้อมาแบบไม่ได้คิด เพราะเห็นว่าลดราคา แต่พอรวมกันแล้วแทบเป็นลม ทุกสิ้นเดือนต้องกดดูเงินในบัญชีด้วยความกลัว ไม่กล้าเปิดแอปธนาคาร เพราะรู้ว่ามันอาจจะเหลือแค่หลักร้อย ทั้งที่ก็ทำงานทุกวันแทบไม่มีวันหยุด แล้วทำไมชีวิตถึงยังเป็นแบบนี้อยู่ ชีวิตแบบนี้เป็นวังวนที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก คิดว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้เมื่อไหร่จะได้ใช้หนี้ให้หมดเสียที แต่พอเงินเดือนขึ้นรายได้เพิ่ม ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มตามไปด้วย จนสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิม หรืออาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะดอกเบี้ยก้อนโตกินเงินที่หามาได้ทุกเดือน แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาถามว่า นายอยากเป็นอิสระ หรืออยากเป็นหนี้ไปตลอดชีวิต อาจจะฟังดูแรงแต่ก็คือความจริง คนส่วนใหญ่ที่คิดว่านี่เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็เป็นหนี้กันทั้งนั้นบ้านรถ ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต แต่รู้ไหมคะว่าหนี้มีอยู่2แบบ แบบที่1หนี้ที่ทำให้รวย กับแบบที่2คือหนี้ที่ทำให้จน ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเราติดอยู่ในหนี้แบบไหนกันหนี้ที่สร้างอนาคตหรือหนี้ที่ทำให้เราต้องวิ่งตามเงินทุกเดือน โดยไม่มีวันหยุดพัก ทำไมเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าเราต้องการอิสรภาพทางการเงินทำไมถึงยังสร้างหนี้เพิ่ม หนี้ไม่ได้สร้างปัญหานะคะ แต่ที่สร้างปัญหาก็ตัวเราเองที่บริหารเงินไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรูดบัตรซื้อของที่ไม่ได้จำเป็น ชอบคิดว่ารูดซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายทีหลัง ทุกครั้งที่เงินเดือนออกแล้วรีบใช้ โดยไม่กันเงินเก็บไว้ก่อน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่มันคือเรื่องของวิธีคิดเกี่ยวกับการเงินค่ะ การเปลี่ยนชีวิตไม่ได้เริ่มจากการหาเงินเพิ่มค่ะ แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน คำถามนี้เองที่ทำให้มีสติ หยุดใช้จ่ายแบบไม่คิด หยุดจ่ายขั้นต่ำของบัตรเครดิต เริ่มล้างหนี้ทีละก้อน หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วมุ่งไปที่เป้าหมายของตัวเองแทน หยุดใช้เงินกับสิ่งที่ทำให้ดูรวย แล้วเริ่มใช้เงินกับสิ่งที่จะทำให้เรารวยจริงๆ ตอนแรกมันยากต้องตัดใจจากของที่อยากได้ ต้องอดทนเวลาคนรอบข้างใช้ชีวิตหรูหรา แต่ทุกครั้งที่เห็นหนี้ลดลง มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความเครียดที่เคยมีทุกสิ้นเดือนเริ่มหายไป และที่สำคัญมันคือความโล่งเบาสบายใจขึ้นค่ะ ความรู้สึกที่เมื่อก่อนเคยทำงานหนักเพื่อหาเงินใช้หนี้ แต่วันนี้ทำงานเพื่อสร้างอนาคตแทน หนี้หมดแล้ว แต่ที่มากกว่านั้นคือได้วิธีคิดทางการเงินใหม่ ได้ชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องกลัวเงินหมด ไม่ต้องกลัววันสิ้นเดือนอีกต่อไป ถ้าคุณกำลังอยู่ในวังวนหนี้สิน ลองถามตัวเองดูว่าคุณอยากเป็นทาสของหนี้ไปตลอดชีวิต หรืออยากเป็นอิสระ เพราะสุดท้ายแล้วทางเลือกอยู่ที่เราเสมอค่ะ ลองมาดูวิธีเปลี่ยนความคิดทางการเงินกันนะคะ 1. หนี้ทำให้ชีวิตเราติดกับอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีอิสระทางการเงิน สิ่งแรกที่ต้องทำคือเข้าใจให้ได้ว่าทำไมเราถึงตกอยู่ในวังวนของหนี้ ทำไมถึงหาเงินได้เท่าไหร่ก็ยังมีหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือบางครั้งหนี้ที่คิดว่าจัดการได้กลับกลายเป็นภาระที่หนักกว่าเดิม หนี้เกิดจากวิธีคิดที่ผิดพลาดหลายคนไม่ได้ตั้งใจจะเป็นหนี้ตลอดชีวิต แต่พฤติกรรมทางการเงินที่เกิดจากความเชื่อผิดๆทำให้พวกเขาออกจากวงจรนี้ไม่ได้สักที คนเรามักคิดว่ามีเงินเดี๋ยวก็ใช้หนี้ได้ เลยใช้จ่ายไปก่อนแล้วสุดท้ายเงินที่หามาได้ กลับหมดไปกับอย่างอื่นแทน กว่าจะรู้ตัวหนี้ก้อนเก่าก็ยังอยู่และอาจมีหนี้ก้อนใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก คนเรามักคิดว่าเป็นหนี้ไม่เป็นไร จ่ายขั้นต่ำไหว เพราะคิดว่าการจ่ายขั้นต่ำช่วยแบ่งเบาภาระได้ แต่ในความเป็นจริง ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินต้นไม่ลดลงเสียที และสุดท้ายเราก็ต้องจ่ายมากกว่าที่กู้มาแต่แรกหลายเท่า คนเรามักคิดว่าชีวิตต้องมีทุกอย่างให้เหมือนคนอื่น ไม่อยากดูด้อยกว่าคนอื่นเลยเลือกใช้จ่ายเกินตัว ซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นต่อชีวิต แต่อยากมีเพราะคนรอบข้างก็มีกันหมด สุดท้ายต้องพึ่งพาเงินกู้เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตนเองหนี้ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ติดกับดักไม่ใช่ว่าหนี้ทุกประเภทจะเลวร้ายนะคะ แต่หนี้บางอย่างกลายเป็นกับดักทางการเงินที่ทำให้เราเดินออกมาได้ยากขึ้นหนี้บริโภค หรือหนี้ที่ไม่สร้างมูลค่า เช่นการผ่อนโทรศัพท์รุ่นใหม่ทั้งที่เครื่องเก่ายังใช้ได้ดี กู้เงินไปเที่ยวทั้งที่ไม่มีเงินออม หรือใช้บัตรเครดิตแบบไม่วางแผน เมื่อหนี้พวกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ มีแต่ทำให้เงินเดือนที่หามาได้ต้องหมดไปกับการจ่ายหนี้เหล่านี้หนี้ก้อนโตที่ไม่มีแผนการใช้จ่าย เช่น การกู้เงินมาซื้อรถที่แพงเกินฐานะ คิดแค่ว่าผ่อนได้แต่ไม่ได้วางแผนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะตามมา หรือกู้เงินมาใช้จ่ายโดยไม่มีแผนชำระคืนที่แน่นอน หนี้ประเภทนี้มักสร้างภาระทางการเงินในระยะยาว และอาจทำให้ชีวิตติดอยู่ในวังวนของหนี้ไปเรื่อยๆ หนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ แต่การมีหนี้โดยไม่มีการวางแผนคือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องดิ้นรนอยู่กับมันตลอดชีวิต ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับหนี้ ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทำให้เราติดกับดัก หรือทำให้เราลำบากในภายหลัง เราก็จะไม่มีวันได้สัมผัสกับอิสรภาพทางการเงินจริงๆค่ะ 2. เปลี่ยนวิธีคิดจากคนเป็นหนี้สู่คนร่ำรวย เราจะเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นคนที่ต้องวิ่งไล่จ่ายหนี้ทุกเดือน มาเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างไร ทุกอย่างเริ่มต้นจากวิธีคิดค่ะ วิธีคิดเกี่ยวกับเงินและหนี้สิน คนที่ยังติดอยู่ในวังวนของหนี้มักมองว่าหนี้เป็นภาระ เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตให้เดินไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงหนี้ไม่ได้มีแต่ด้านลบนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้เราก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้องและเข้าใจว่านี่คือเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู นี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป คนรวยจำนวนมากก็มีหนี้ แต่พวกเขาไม่ได้เป็นทาสของมัน พวกเขาเลือกเป็นหนี้ที่ช่วยให้เงินทำงานแทนตัวเอง หนี้ที่สร้างโอกาส หนี้ที่ทำให้พวกเขารวยขึ้น หนี้เพื่อการลงทุน เช่นกู้เงินมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หรือใช้เป็นทุนเริ่มต้นธุรกิจ สิ่งเหล่านี้เป็นหนี้ที่มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคต หนี้ที่ช่วยเพิ่มรายได้เช่นการกู้เงิน เพื่อเรียนรู้สิ่งที่จะต่อยอดธุรกิจ หรือการศึกษาที่สามารถเปลี่ยนให้เรามีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพ เพื่อทำให้เรามีรายได้สูงขึ้นในอนาคตค่ะ แต่ในทางตรงกันข้ามหนี้ที่ควรหลีกเลี่ยงคือหนี้ที่ไม่มีผลตอบแทนหนี้ที่ถูกใช้เพื่อซื้อของที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิต เช่น กู้เงินเพื่อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม หรือใช้จ่ายกับสิ่งฟุ่มเฟือยที่หมดมูลค่าไปทันทีหลังซื้อ คนที่เข้าใจความแตกต่างของหนี้เหล่านี้จะไม่กลัวหนี้ แต่จะใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า เขาจะเปลี่ยนจากใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายหนี้ทีหลัง เป็นเก็บก่อนใช้ทีหลัง หนึ่งในข้อผิดพลาดของคนเป็นหนี้คือการใช้เงินก่อน แล้วค่อยหาทางจ่ายทีหลัง คิดว่าขอแค่พอจ่ายขั้นต่ำก็พอ แต่ความจริงคือ ดอกเบี้ยจะกินเงินเราไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดท้ายหนี้ก็เพิ่มขึ้นไม่จบไม่สิ้น ในขณะที่คนมั่งคั่งคิดต่างออกไป พวกเขาให้ความสำคัญกับการเก็บก่อนใช้ทีหลัง พวกเขากั้นเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับออมและลงทุนก่อนเสมอ เพราะรู้ว่าถ้าเอาไปใช้ก่อน โอกาสที่เงินจะหมดไปโดยไม่มีอะไรเหลือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก ลองสังเกตคนที่มีปัญหาหนี้สิน มักจะพูดว่ารอให้มีเงินก่อนแล้วจะเริ่มเก็บเงิน แต่ความจริงคือเงินไม่มีวันพอใช้ ถ้าไม่สร้างวินัยในการออม เงินที่เข้ามาเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นค่ะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนจำนวนมาก จมอยู่กับหนี้คือการเปรียบเทียบ อยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากใช้ของแพงเหมือนคนอื่น ทั้งที่ตัวเองยังไม่พร้อม คนจำนวนมากไม่ได้ใช้เงินตามกำลังของตัวเอง แต่ใช้เงินตามสิ่งที่สังคมกำลังให้ความสำคัญค่ะ ในขณะที่คนรวยเขาไม่ได้สนใจว่าคนอื่นใช้ชีวิตอย่างไร แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากกว่าภาพลักษณ์ เพราะพวกเขารู้ดีว่าการมีเงินในบัญชีสำคัญกว่าการมีของเพื่อโชว์หน้าตา การมีอิสรภาพทางการเงินสำคัญกว่าการมีชีวิตหรูหราที่ต้องแลกมากับหนี้สิน การเปลี่ยนจากคนเป็นหนี้ไปสู่คนมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้มากหรือน้อยค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับวิธีคิดและการจัดการเงิน ถ้าเรายังคิดแบบเดิมใช้เงินแบบเดิม ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเราค่อยๆ ปรับวิธีคิด และเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆ ทีละนิด ชีวิตเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ 3. วิธีหลุดพ้นจากหนี้สินและสร้างอิสรภาพทางการเงิน การเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ถ้าอยากหลุดพ้นจากหนี้จริงๆ ต้องลงมือทำด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะติดอยู่กับปัญหาเดิมซ้ำไปซ้ำมา เรามาทำความรู้จักวิธีล้างหนี้ที่ได้ผลจริงกันค่ะ เมื่อมีหนี้เราต้องมีแผนจัดการที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่จ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ จนดอกเบี้ยพอกพูน วิธีที่นิยมใช้กันและได้ผลจริงมีอยู่ 2 แบบค่ะ คือวิธี Snowball เป็นวิธีที่เน้นสร้างแรงจูงใจ โดยเริ่มจากการปิดหนี้ก้อนเล็กสุดก่อน แม้หนี้ก้อนนั้นจะไม่ได้มีดอกเบี้ยสูงที่สุด แต่วิธีนี้ช่วยให้เห็นความก้าวหน้าเร็วขึ้น เมื่อหนี้ก้อนแรกหมด เราจะรู้สึกมีกำลังใจและใช้เงินที่เคยจ่ายก้อนนั้นไปโปะหนี้ก้อนถัดไป ทำให้เกิดแรงผลักดันในการจัดการหนี้ที่เหลือจนหมดได้ค่ะ วิธี Avalanche เป็นการจัดการหนี้ที่มุ่งลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาว โดยเริ่มจ่ายหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดก่อน วิธีนี้ช่วยให้เราจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง และปลดหนี้เร็วขึ้นในภาพรวม แม้ว่าอาจต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าจะเห็นผลค่ะ แต่ในระยะยาวเราจะประหยัดเงินไปได้มาก ทั้งสองวิธีมีข้อดีต่างกัน เลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเอง ถ้ารู้สึกหมดกำลังใจง่าย วิธี Snowball อาจช่วยให้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ แต่ถ้าอยากลดภาระดอกเบี้ยให้เร็วที่สุด วิธี Avalanche คือทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ เราต้องเริ่มสร้างนิสัยการเงินแบบคนรวยค่ะ การปลดหนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ถ้าอยากมีอิสรภาพทางการเงิน ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินให้ดีขึ้นด้วย เพราะถ้าหมดหนี้แต่ยังใช้จ่ายแบบเดิม ไม่นานก็จะกลับไปเป็นหนี้อีก ลองกันเงินออมก่อนใช้จ่ายเสมอ แทนที่จะใช้เงินตามใจแล้วค่อยดูว่าเหลือเก็บเท่าไหร่ ให้กันเงินออมออกมาก่อน แล้วค่อยใช้จ่ายส่วนที่เหลือ วิธีนี้ช่วยให้เราสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อน ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าใช้เงินหมดแล้วไม่มีเงินเก็บค่ะ เราต้องเรียนรู้วิธีลงทุนให้เงินทำงานแทนเรา การทำงานหาเงินเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถ้าอยากให้เงินงอกเงย ต้องปล่อยให้มันทำงานแทนเราด้วยค่ะ เช่น การลงทุนในหุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ การออมเงินเฉยๆไม่ทำให้รวยขึ้น เพราะมูลค่าเงินลดลงตามเวลา การลงทุนอย่างชาญฉลาดช่วยให้เราสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้ค่ะ เราควรลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วนำเงินไปเพิ่มรายได้แทน ก่อนใช้เงินทุกครั้งลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นจริงๆ หรือแค่ความอยาก ถ้าเราลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้ เช่นซื้อของตามอารมณ์ กินอาหารแพงเกินเหตุ หรือสมัครบริการที่ไม่ได้ใช้ แล้วนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนหรือหาช่องทางเพิ่มรายได้แทน ชีวิตเราจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ ถ้านำเงินที่กู้ยืมมาใช้ให้ถูกวิธี มันสามารถช่วยให้เราสร้างฐานะทำให้ธุรกิจเราอาชีพเราเติบโตได้ค่ะ การใช้บัตรเครดิตก็เช่นกัน ถ้าเราใช้อย่างมีกลยุทธ์ บัตรเครดิตก็ไม่ใช่ศัตรู ถ้าใช้ให้เป็นเช่น ใช้เพื่อสะสมแต้มแลกส่วนลด หรือเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางการเงิน แต่ต้องมีวินัย จ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนไม่จ่ายแค่ขั้นต่ำ ไม่ใช้จ่ายเกินกำลังของตัวเอง เมื่อเข้าใจหลักการเหล่านี้และลงมือทำจริง เราจะไม่ใช่แค่ปลดหนี้ แต่เราจะสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเองได้ในระยะยาวค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเสมอ บวกกับความมีวินัย เมื่อทำไปเรื่อยๆวันหนึ่ง เราจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่ไม่ต้องวิ่งไล่จ่ายหนี้อีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่มีเงินและให้เงินทำงานแทนตัวเองได้ค่ะ การมีหนี้อาจดูเหมือนเป็นภาระหนักทำให้เราเดินหน้าต่อลำบาก แต่แท้จริงแล้วมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราปรับเปลี่ยนแนวคิดและพฤติกรรมทางการเงินไปสู่ชีวิตที่มั่นคงขึ้นได้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจว่าหนี้เกิดจากอะไร และเรียนรู้วิธีจัดการอย่างถูกต้อง เราก็สามารถควบคุมมันได้ แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมเรา ทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากคนที่จมอยู่กับหนี้ไปเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินได้ ขอเพียงแค่มีวินัยลงมือทำและเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ วันนี้อาจเป็นวันที่เรายังมีหนี้ แต่ถ้าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนี้ อีกไม่นานเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปค่ะ การมีหนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความฝัน แต่เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้และจัดการการเงินได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ